เปิด 6 หมอลำดังที่มีอายุเก่าแก่มาอย่างยาวนาน และหมอลำวงนี้นะคะ อายุมากกว่าทุกๆวงเลย นั่นก็คืออายุเท่าไหร่และเป็นวงอะไร วันนี้เราก็ยังอยู่กับบ่าวโจ้ดีไซน์เช่นเคยค่ะบ่าวโจ้
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็คือเปิด 6 หมอลำเนาะ
ค่ะ
ที่มีอายุการก่อตั้งเก่าแก่ที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราจะมาเริ่มกันที่อันดับที่ 6 ก่อนนะครับ
ค่ะ
อันดับที่ 6 เนี่ยคือหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ
ค่ะ
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2511 นะครับ ปัจจุบันมีอายุ 57 ปีแล้วครับโอ้โหถือว่า อายุเยอะมากเลยนะ
ค่ะอ่า
หมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ คือเป็นหมอลำทำนองขอนแก่นนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2511 ครับ โดยนายสมจิตเพชรสังหารนะครับ ผมเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ทางด้านการร้องการลำนะครับ แล้วก็การประพันธ์กลอนลำมีหลาย ๆ เรื่องที่ประพันธ์ได้แก่ สายนิงสายแนนครับ วงเวียนชีวิตครับ นางบาป แล้วก็เรื่องลูกกำพร้าพ่อน้าตาฟางครับ ปัจจุบันนะครับผมบริหารงานโดยนางสาวขัตติยาเพชรสังหารนะครับ แล้วก็ที่ตั้งนะครับผมที่ตั้งของทางหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์เนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่ 254 หมู่ 19 นะครับ บ้านผือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ติดต่องานแสดงได้ที่ทางเพจหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์ได้เลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงรับงานอยู่ฤดูกาลนี้ก็ยังคงรับงานอยู่นะคะ
ครับผม ครับ มาถึงอันดับที่ 5 นะครับผมได้แก่หมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ
ค่ะ วงหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะคะ เป็นวงหมอลำที่กำเนิดมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2507ค่ะ
ปัจจุบันก็มีอายุ 61 ปีครับ
ค่ะ โดยคุณพ่อระเบียบพลล้ำก็คือท่านได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2559 ค่ะ แล้วก็คุณแม่ดวงจันทร์พลล้ำค่ะ ก็ได้เสียชีวิตลงไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2548 ค่ะ ซึ่งคุณพ่อระเบียบนะคะ ได้สร้างวงระเบียบวาทศิลป์มาจากความรักค่ะ โดยตอนเริ่มต้นก่อตั้งวงนะคะ มีสมาชิกเพียงแค่ 4 คน พร้อมกับเครื่องดนตรีที่มีน้อยชิ้นค่ะ มีแค่กลองยาวกับแคน และใช้ความรู้ความสามารถเรียนรู้งานการแสดงหมอลำมาจากแม่แซงแสงอรุณนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งและเป็นเจ้าของวงหมอลำพื้นบ้านในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งทางคุณพ่อระเบียบและคุณแม่ดวงจันทร์ได้รับบทเป็นพระนางในวงหมอลำนี้ด้วยตัวเองนะคะ รับเองเป็นพระเอกนางเอก แล้วก็จุดเริ่มต้นเล็กๆ เพียงแค่นี้ด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นนะคะ จึงทำให้วงระเบียบวาทศิลป์กลายเป็นวงหมอลำชื่อดัง และมีชื่อเสียงในแถบภาคอีสานนะคะ โดยภายหลังจากที่คุณแม่ดวงจันทร์และครูพ่อระเบียบเสียชีวิตนะคะ ก็ได้มอบหมายให้พ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำลูกชายค่ะ เข้ามาดูแลเป็นเสาหลักของวงแทนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อเอ๊ะก็เคยเปิดใจว่าความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ อยากให้วงระเบียบวาทศิลป์อยู่คู่กับแผ่นดินเมืองอีสานไปอย่างยาวนานแสนนานค่ะ ปัจจุบันก็โอ้โหได้รับกระแสความนิยมเป็นอย่างมากนะคะเรียกได้ว่าเป็นทั้งมหาลัยหมอลำหมอลำดารานะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ไปเวทีใหญ่อาทิเช่นมิสแกรนด์นะคะ หรือว่าบิ๊กเม n เทนนะ
ครับ
ระเบียบวาทศิลป์ก็ไปเคยโลดแล่นมาแล้ว
ครับผม
ค่ะ แล้วต่อมาอันดับ
ครับ
ที่
ต่อมาอันดับที่ 4 นะครับผม อันดับที่ 4 ได้แก่หมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์ครับ
ค่ะ
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2502 นะครับ ปัจจุบันมีอายุ 66 ปีครับ
ค่ะ
คณะหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์เนี่ยเป็นหมอลำทำนองขอนแก่นนะครับที่ อยู่คู่กับอีสานเนี่ยมานานแสนนานพี่น้องครับแล้วก็เป็นหมอลำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่บ่งบอกความเป็นชาวอีสานได้เป็นอย่างดีครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศ 2502 นะครับ ปัจจุบันก็มีอายุ 66 ปีเนาะ
ค่ะ
โดยคุณพ่อหนูพานผ่านวงนะครับ ท่านเป็นลูกอีสานขนาดแท้แล้วก็ได้รวบรวมพลนะครับ สมาชิกที่มีใจรักในด้านการขับร้อง การร้องการเล่นเต้นรำนะครับ เพื่อที่จะสืบสานงานศิลป์เพื่อที่จะประกาศศักดาเป็นศิลปินอย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ ในนามหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์จากวันนั้นจนถึงบัดนี้นะครับ ผลงานของ หมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาในทุกๆองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านแสงสีเสียงอย่างเต็มรูปแบบเนาะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยประทับใจ จนกลายเป็นที่รู้จักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับ การผลักดันและกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากทางกรรมการเจ้าภาพแล้วก็ทำให้คณะหนูพานวิเศษศิลป์เนี่ยยืนยงอยู่คู่กับพี่น้องชาวไทยอีสานตลอดไป แล้วก็ฤดูกาลที่จะถึงนะครับ ก็ได้ผู้บริหารคนใหม่เข้ามาบริหารอย่างคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทางหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันดับที่ 3 นะครับผมอันดับที่ 3 ได้แก่หมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2500 นะครับ ปัจจุบันมีอายุ 68 ปีครับ
ค่ะก็ตลอดระยะเวลา60 กว่าปีเนาะ68 ปีกับวงหมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะคะก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหมอลำชั้นบรมครูที่ยืนหยัดเดินทางรับใช้แฟนเพลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะและก็ทั้งทั่วภาคอีสานและภาคอื่นๆเป็นวงหมอลำที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะการแสดงลำเรื่องต่อกรทำนองหมอลำขอนแก่นแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าลำพื้นสังวาสอินตาค่ะแล้วก็หากเล่าย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้นวงหมอลำคณะระเบียบขออภัยค่ะรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะคะเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์จากพ่อครูอินตาบุตรทาบรมครูหมอลำผู้ก่อกำเนิดทำนองอินตาซึ่งแตกต่างจากทำนองลำพื้นขอนแก่นเพราะว่าทำนองขอนแก่นในหลากหลายนะคะแต่ก่อนมีประมาณ200กว่าคณะโอ้โหสังกัดบ้านพักหมอลำนะคะก็คือเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ลำทำนองอินตานะคะจะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองค่ะโดยพ่อครูอินตาบุตรทาจากเดิมเนี่ยคือคณะเสียงทองบันเทิงศิลป์อินตาไทยราชซึ่งมีพ่อครูอินตานะคะเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
วงหมอลำหมู่เป็นคณะแรกค่ะเมื่อปี 2490 และพ่อครูได้เสียชีวิตลงไปในปี 2503 โดยมีพ่อครูบุญถือหานสุริยะเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของพ่อครูอินตาจากลูกศิษย์หลายๆคนที่ไปเรียนลำอย่างจริงจังได้สืบทอดวงต่อจากพ่อครูเพื่อรักษาทำนองการลำไว้ โดยได้ร่วมกันดูแลบริหารวงใหม่กับลูกศิษย์อีก2คน รวมกันเป็น3คน และได้ย้ายสำนักงานใหม่มาอยู่ที่บ้านสะอาด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เมื่อปี 2504 โดยยังใช้ชื่อพ่อครูต่อท้ายชื่อคณะและต่อมาได้แต่งงานกับคุณแม่ชวลา และได้ร่วมกันสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อครูอินตา จนมาถึงปัจจุบันคำว่ารัตนะมาจากแก้วสามประการ ส่วนศิลป์คือการแสดงของอินตา มาจากชื่อบรมครู ส่วนไทยราษฎร์คือปวงชน
ครับผม
ค่ะ
และมาถึงอันดับที่2นะครับ อันดับที่2ได้แก่หมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2500 ครับ ปัจจุบันมีอายุ 68 ปีนะครับ ก่อตั้งโดยคุณแม่บุญถมนามวันทาครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศ 2500 นะครับ ในตอนนั้นใช้ชื่อว่าบุญถมบันเทิงศิลป์นะครับ คุณแม่บุญถมเนี่ยก็ได้แต่งงานกับคุณพ่อประพันธ์สิมเสนนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อคณะประถมบันเทิงศิลป์โดยตอนนั้นนายกสมาคมหมอลำเนี่ย ในสมัยนั้นนะครับก็คือนายคำดีสารผลนะครับ บอกว่าชื่อบุญถมเนี่ยไม่เพราะ จึงให้เปลี่ยนโดยยึดเอาชื่อของคุณพ่อประพันธ์และคุณแม่บุญถมเป็นหลักนะครับ
อืม
จึงได้ชื่อประถมบันเทิงศิลป์มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ในสมัยนั้นมีหลายเรื่องด้วยกันเช่นจำปาสี่ต้นครับเท้าแบ้ ซึ่งออกอากาศทางวิทยุ AM นะครับลีลาวดีครับ กามนิตวาสิถีนะครับ หญิงสามผัว เจ้าหัวสามโบสถ์ครับ แล้วก็มหากฐินครับ และกำไลมาศนะครับ และผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางปฐมบันเทิงศิลป์นั่นก็คือลีลาวดีครับ พศ 2533 นะครับ คุณแม่บุญถมได้เสียชีวิตลงนะครับ แล้วก็ทางคุณพ่อดาบสอหรือนายสันติสิมเสนนะครับ ลูกชายของคุณแม่บุญถมเนี่ยก็ได้ขึ้นมานำพาวงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ แล้วก็ได้ประคับประคองวง จนถึงสิ้นฤดูกาลนั้น ก่อนที่คุณพ่อดาบสอเนี่ยจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าวงอย่างเต็มตัวนะครับ แล้วก็คุณพ่อดาบสอนะครับ ก็ก่อนที่จะขึ้นมาช่วยงานเนี่ยก็ ก่อนที่จะขึ้นมาบริหารวงนะครับขออภัยนะครับ ก็ยังได้มีการช่วยงานในวงมามากพอสมควรเหมือนกัน เช่นการร้องเพลงเล่นดนตรีเรียนลำและเคยแสดงหมอลำโดยรับบทเป็นตัวโกง
อืม อืม
ก่อนที่คุณพ่อดาบสอเนี่ย จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าวงนะครับ ตอนนั้นก็คือพอขึ้นมาเป็นหัวหน้าวงเสร็จก็ได้รับการตอบรับยอมรับจากสมาชิกทุกคนในวงเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ในปีพศ 2530 นะครับ คุณพ่อดาบสอก็ได้แต่งงานกับนางสาววนิดา สุนทรวิเศษกุลนะครับ สุนทรวิสิทธิ์กุลนะครับ ขออภัยครับ หรือแม่อิ๋วเนาะ แล้วก็ได้ช่วยกันพัฒนาวงประถมบันเทิงศิลป์จากวันนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
โดยการนำของคุณพ่อดาบสอสันติเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาจากเดิมมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียงและการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ บวกกับเทคนิคต่างๆนะครับทำให้วงประถมบันเทิงศิลป์เป็นที่ยอมรับ ของแฟนๆมาตลอดจนได้รับฉายาหมอลำหมายเลขหนึ่งในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
มาถึงอันดับที่1ครับคือหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับ
อือหือ
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2509ขออภัยครับ 2497 นะครับ ปัจจุบันมีอายุ 71 ปีครับ
ว้าว ก็ถือได้ว่า โอ้โห 71 ปีนะคะเยอะมาก
ครับ
เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังคงทำการแสดงและรับงานอยู่ค่ะ
ครับ
คำผุนร่วมมิตรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหมอลำมักลำสายจวดนะคะ
ครับ
ก็ คำผุนร่วมมิตรนะคะ สุดยอดลำเรื่องต่อกรต้นตำรับลำอัญเชิญดวงวิญญาณ เพื่อสืบทอดเจตนาในการปรับตัวสู่ยุคหมอลำยุคดิจิตัลนะคะ ทางคุณพ่อวิทูลผานคำนะคะ ทายาทของหมอลำคำผุนเนี่ย ผู้ก่อตั้งคณะหมอลำให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไว้ค่ะ ถึงการปรับตัวของวงหมอลำคำผุนพร้อมกับอธิบายถึงการก่อตั้งมาด้วยนะคะ ค่ะ คณะเราเริ่มต้นวงคำผุนร่วมมิตรตั้งแต่ผมยังไม่เกิดจากคุณพ่อคำผุนผานคำผู้ก่อตั้งวงนะคะ ก็คือพ่อของพ่อวิทูลนะคะท่านได้ไปเรียนหมอลำกับ ทวดกองศิลป์รักษาสิทธิ์นะคะ หมอลำสมัยเก่าตั้งแต่สมัยขี่ม้าค่ะ ใช้เสียงสดเวลาแสดงมีตะเกียงนะคะ แล้วก็คือใช้เสียงสดโดยไม่มีเครื่องเสียงสมัยนั้นไปไหนมาไหนก็ไม่มีรถต้องขี่ม้าค่ะ
อืม
หลังจากนั้นคุณทวดกองศิลป์เนี่ยท่านอายุมากพ่อผมก็เลยได้มาเป็นรอยต่อ พ่ออายุประมาณ 20 กว่าๆค่ะ ก็เลยมาตั้งชื่อเป็นคำผุนร่วมมิตรค่ะ เป็นการรวมตัวกันของญาติๆเพื่อนๆ ผมเป็นรุ่นที่ 3 ตอนแรกพ่อเป็นคนดูแลทั้งหมด พ่อเสียเมื่อตอนปี 2537 พอพ่อเสียก็เลยให้น้องชายดูแลวงแทน เพราะว่ารู้สึกเสียใจอยู่นะคะแล้วก็ทางคุณพ่อวิทูลเนี่ยก็คือได้ทำงานข้างนอกทำแล้วก็รักษาคำว่าวงคำผุนร่วมมิตรไว้
ครับ อืม ครับ
ขนบธรรมเนียมของภาคอีสานตอนนี้ก็คุณพ่อเองก็ 50 กว่าปีแล้ว ก็เลยได้ตัดสินใจลาออกจากพนักงานบริษัทนะคะมาทำหมอลำนี้ต่อ
อืม
แล้วก็เล่นด้วย แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็มาดูแลเต็มวงเลย แล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาสานต่อ ค่ะ แล้วก็วงที่คุณพ่อนะคะบริหารก็จะแตกต่างร่วมกับตามยุคตามสมัยค่ะ ล่าสุดก็เหมือนกับที่ว่าเต้ยโสตายก็คือเน้นเต้ยให้แฟนคลับ FC แฟนหมอลำเนี่ยได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ตามใจคอหมอลำสายเต้ยเลยค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับนี่ก็คือ6วงหมอลำที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดนะครับ
ค่ะ
อ่า เลยโดยอันดับที่6คือหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับมีอายุการก่อตั้งนะครับคือ77ปีก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ2511นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่5ได้แก่วงหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ค่ะ
มีอายุการก่อตั้ง61ปีนะครับก่อตั้งเมื่อปีพศ2507ครับอันดับที่4นะครับได้แก่วงหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ มีอายุ 66 ปีนะครับก่อตั้งเมื่อปีพศ 2500 ครับ อันดับที่3นะครับได้แก่หมอลำคณะรัตนศิลป์อินตราไทยราชครับก่อตั้งอายุตอนนี้คือ 68 ปีนะครับก่อตั้งเมื่อปีพศ 2500 ครับอันดับที่2ได้แก่คณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับมีอายุ 68 ปีครับก่อตั้งเมื่อปีพศ 2500 ครับอันดับที่1นะครับมีอายุ 71 ปีนั่นก็คือหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2497 นะครับเก่าแก่ที่สุดคือตอนนี้คือคำผุนร่วมมิตรครับ
และทั้ง6วงที่กล่าวมานี้คือก็ยังคงรับงานแสดงอยู่นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำการแสดงอยู่ในฤดูกาลนี้ แล้วก็
ครับ
ฤดูกาลหน้าก็ยังคงรับอยู่ ฉะนั้นแล้วเจ้าภาพนะคะ ที่อยากจะทราบวันว่างหรืออยากได้คิวอะไรเนี่ย
ครับ
โทรเข้าไปสอบถามได้ที่หน้าเพจแต่ละเพจตามชื่อนั้นเลยนะคะ
อืม
จะมีเบอร์โทรติดต่ออยู่นะคะทุกคน
ครับผมแต่พูดถึงว่าเก่าแก่ก็จริงแต่หมอลำที่เราเอ่ยมาทั้ง6วงนี่ก็คือไม่ได้ว่าจะล้าหลังนะ
ไม่ drop
ไม่ได้เก่าแบบเก่ากึกนะพี่น้องครับเก่าแต่ยัง
ไม่ได้เก่า เก่า
เก่าอยู่แล้วก็พัฒนา วงปรับ วงหมอลำของแต่ละวงเนี่ยให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ตามยุค
โดยใช้เทคโนโลยีเอยแสงสีเสียง
ค่ะ
หรือว่าเขาเรียกว่ารูปแบบการโชว์การแสดงใหม่ๆ เข้ามาให้เราได้ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอด แล้วก็ไม่น่าเชื่อเนอะอย่างแบบว่าเนี่ยหมอลำทั้งหมดที่เอ่ยมาเนี่ยคืออายุเกิน
ค่ะ
50 ปี 60 ปี 70 ปีทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ถือว่าอยู่คู่กับเมืองไทยมายาวนาน
ค่ะ
แล้วก็ยังคิดว่าจะอยู่คู่กับเมืองไทยไปอีกหลายรุ่นเหมือนกันเป็นกำลังใจให้กับหมอลำทุกๆวงด้วยครับ
สานต่อ ใช่ ค่ะขอให้คิวงานในฤดูกาลนี้นะคะปัจจุบันนี้แล้วก็ฤดูกาลหน้าและฤดูกาลต่อๆไปก็ขอให้คิวงานหมอลำแต่ละวงเยอะๆกันเลยทุกวงเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สาวสีเมืองเลยแล้วก็บอโจดีไซน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ